คลิปนี้เราจะมาทำการถอด เช็คตัวจักรนาฬิกา โอริส ใช้เครื่องของ EGA 2836/2 ครับ นิยม ตามที่บอกให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ กดตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปเบาๆครับ พอลงมานิดเดียวแล้วดึงมะยมออกได้เลยครับ ใช้เครื่องมือถอดเข็มวินาทีออกหนึ่ง อันเดียวก่อนครับ ถอดเข็มวินาทีออก และ ถอดตัวจักร แผ่นทับตัวออโต้ออกมาก่อนครับ ถอดแผ่นทับ automatic หรือชุด automatic ออกมาก่อนครับ
เข้าแถวยาวด้วย 30 คนอ่ะ คิวนึง30 คนอ่ะเขาเลยขี้เกียจ โอ้30 คนไม่ใช่น้อยเจ๊ เข้าคิว30 คน คิวนึง30 คน
ถอดชุด automatic ออกมาแล้วก็ทำการปล่อยลานซะก่อนครับ โดยการ ปล่อยลานครับ ต้องดูตัวที่ล็อกลาน คือเป็นตัวไหนครับ ตัวนี้ที่เราขันออกมาเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปล็อกลานนะครับ เราจับเอาไว้ไม่ให้เข้าไป ไม่ให้เข้าไปล็อกครับ ง้าง จับง้างออกมาไว้ แล้วก็ค่อยปล่อยลานก่อนครับ ค่อยๆปล่อยอย่าให้ลูดนะครับ ถ้าลูดแล้วก็ ข้างในลานอาจจะขาดหรือตัวจักรอาจจะหักได้นะครับ และถอดจักรยายออก ถอด น็อต ถอดน็อตออกทุกตัวครับ แล้วถอด แผ่นทับตัวจักรคอม้าออกมาครับวางไว้ข้างนอกก่อนครับถอดแผ่น บนกระปุกลาน ถอดแผ่นทับ ตัวจักร ถอดแผ่นทับคอจักรออกมาซะก่อนครับ แผ่นทับตัวจักร แผ่นทับ กระปุกลานครับ และตัวจักรทุกตัวที่เคยสอนไว้ครับ เคย ว่า ขั้นตอนนี้ที่เรากลัวจะจำไม่ได้เนี่ยให้ถ่ายรูปไปก่อนครับ ทุกครั้งนะครับ ถ่ายรูปไปก่อนเลย และนำจักรออกทีละตัวมาตรวจครับ จากวินาที จากตัวที่3จากตัวที่3จากเหล็ก จากคอม้า จากใหญ่ครับ และกระปุกลาน กระปุกลานนะครับ กดตรงหัวที่คันน็อตนี่ครับกด ตึ๊บครับให้ตัวนี้อ้าออกมาแล้วเราก็ ทำการเปิดฝาออกมาครับ ดู ทำการล้างกระปุกลานด้วยครับ และตัวจักรทุกตัว ควรจะล้างทำความสะอาดครับ ใช้น้ำมันเบนซินขาวครับล้างก็ได้ครับ ใช้น้ำมันเบนซินล้างทำความสะอาดทุกตัวนะครับทั้งตัวจักรตัว แผงตัวแผ่น แท่นเครื่องและแผ่นทับตัวจักรครับ ล้างให้หมดทุกตัวครับ การล้างเครื่องแนะนำให้ล้างสะอาดทุกตัวนะครับ อันนี้ผมสาธิตก็ไม่ใช่ว่าล้างให้ดูหมดนะครับ เพราะว่าการล้างดูหมดเนี่ยมันจะทำให้คลิปยาวเกินไปครับ เอาไว้มาดูตอนที่เราประกอบกันดีกว่าครับ ล้าง เครื่องเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะประกอบ เครื่องนะครับ ต้องหยอดน้ำมันทุกรูนะครับ ทุกรูที่ ตัวจักรจะต้องลงไปในรูทับทิมนะครับ หยอด รูละ1 เม็ดครับ ทุกรูเลยครับ เมื่อหยอดน้ำมันเสร็จแล้ว แล้วก็ปิด ฝากระปุกลานกันครับ การปิดฝากระปุกลาน กดให้สนิททุกด้านครับ อย่าให้มีด้านใดด้านหนึ่งเผยออกมาครับ วางกระปุกลานลงไปก่อนครับ แล้วตรวจจักรทุกตัวว่า ตัวจักรทุกตัวมีแกน อยู่ไหมทั้งสองด้านครับ ตัวนี้เป็นตัวจักรใหญ่ครับ แกนทั้งแกนทั้งจักรยังดีอยู่ครับ ตัวนี้จะเป็นจุดจักรที่2ครับ 2 เมื่อเราสังเกตว่า ตามหลักแล้วต้องมีแกนด้านนี้โผล่ออกมาข้างละหนึ่งแกนครับ นี่แกนหักไปแล้วครับ ด้านนี้แกนก็หักไปแล้วครับ เราต้องหามาเปลี่ยนครับตัวนี้ ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ผมก็ มีตัวจักรสำรองแล้วครับ นี่ครับตัวจักรที่ดีๆ มันจะต้องมีแกนอยู่ด้านละ แกนแหลมๆครับด้านละ1แกนครับ แล้วประกอบเข้าไปครับ เอาใหม่ครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมประกอบตัวจักรใหญ่เข้าไปนะครับ จักรใหญ่ตัวนี้ เอาตั้งแต่กระปุกลานแล้วกันครับ กระปุกลานตัวนี้เราวางด้าน ที่ไม่มีน็อต ไม่มีรูน็อตวางลงไปนะครับ แล้วตัวจักรใหญ่ตัวนี้ เอาทางด้านสั้นลงนะครับ เอาด้านสั้นลงด้านยาวเอาด้านยาวขึ้นครับ และตัวจักรเมื่อกี้ที่หัก ก็เอาด้านยาวครับ ด้านยาวที่มีเฟืองครับลง ด้านยาวที่มีเฟืองลง และตัวจักรเหล็กครับ จักรเหล็กคือตัวนี้นะครับเอาด้านสั้นลงนะครับ วางตำแหน่งนี้นะครับจักรเหล็ก แล้วตามด้วยจักรวินาทีครับเอาแกนลงครับ เอาทางด้านแกนยาวลงครับ แล้วจัดจักรทุกตัว ให้ลงตำแหน่งครับ ให้ลงตำแหน่งด้านล่างให้หมดทุกตัวครับ ตัวไหนไม่ลงขยับให้ลงก่อนครับ แล้วตามวางลงด้วย แผ่นทับตัวจักร แผ่นทับตัวจักรวางให้ลงตำแหน่งครับ เมื่อวางลงตำแหน่งแล้ว จักรทุกตัว อาจจะยังไม่เข้าที่ครับ ต้องจัดตัวจักรทุกตัวให้เข้าที่ก่อนนะครับ จัดตัวจักรทุกตัวให้เข้าที่ ให้เข้าทั้งล่างทั้งบนครับ เมื่อเรา จักรทุกตัวหมุนได้ทุกตัวแบบนี้แล้ว ก็แสดงว่าใช้ได้ครับเข้าได้หมดแล้วนี่ เราสังเกตดูตัวจักรทุกตัวนะครับหมุนหมดแล้วนะครับ เขี่ยกระปุกดาลานดูตัวจักรจะต้องหมุนหมดทุกตัวครับ แล้วยึดน็อตเอาไว้หนึ่งตัวครับ ยึดน็อตเอาไว้หนึ่งตัวแล้วทำการ แล้วประกอบแผ่นทับจักร แผ่นทับ กระปุกลาน ลงไปครับ แล้วขันน็อตครับ วาง แผ่นทับกระปุกลาน ลงไปเลยครับ แผ่นทับกระปุกลาน แล้วทำการไขลานดูครับ ถ้าไขลานและตัวจักรทุกตัวจะต้องหมุน ไม่มีการติดขัดนะครับ ลองขันลานเข้าไปดูครับ เมื่อตัวจักรลงทุกตัวแล้วโดยที่ไม่ติดขัดแล้วก็ นำ จักรคอม้าลงได้เลยครับ จักรคอม้าตัวนี้ เราจับมาทางด้านยาวนี่นะครับด้านแกนยาวนะครับลงตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อลงแล้วก็วางแผ่นทับกระปุกลาน บังคับเอาไว้เลยครับ แล้วจัดตัวจักรคอม้าให้เข้าที่ครับ ถ้าจักรคอม้าเข้าที่โยกซ้ายโยกขวา จะโยกได้ตามปกตินะครับ แล้วขันน็อตยึดไว้เลยครับ ก็ตัวจักรคอม้าลงไปแล้ว ก็ไขลานลงไปสัก3 รอบครับ แล้วเขี่ยคอม้าดูนะครับ ว่าคอม้าดีดซ้ายขวาดีไหมครับ ครับ ถ้าคอม้าดีดซ้ายขวาดีแล้ว เขี่ยดูดีดซ้ายดีดขวาดีดซ้ายดีดขวาแล้วเอาคอม้าไว้ทางขวาครับ เพราะว่าสะพานสายใยอยู่ด้านนี้ต้องเอาคอม้าไว้ทางขวาครับ แล้วเราจะต้องนำ จากกรอกตัวนี้นะครับ จากกรอกตัวนี้จะมีทับทิมอยู่ตรงนี้ครับ ทับทิมสีแดงๆนี่นะครับ ถ้าหากเราคว่ำลงนะครับ ตัวจักร ทับทิมจะอยู่ทางด้านบนขวานี่ครับ เมื่อเราสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ ไอ้ทับทิมตัวนี้มันจะสอดเข้าไปในคอม้าพอดีครับ ดูนะครับผมจะค่อยๆสอดเข้าไปให้ดู ถ้าสอดลงตำแหน่งดีเรียบร้อย เมื่อเราวาง นี่นะครับเอาใหม่ครับ สอดเข้าไปให้เข้า ง่ามคอมาครับทับทิม ปุ๊บสอดลงไปแล้วเราก็เอาตัวจักร วางลงไปครับ
คุณลุงครับ
ถ้าใช้งานได้จะเดินทันทีเราวางจักรเข้าไปก็จะเครื่องก็จะทำงานทันทีครับ และเมื่อเรา ประกอบตัวจักรเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะประกอบตัวจักร automatic เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าตัวจักรเนี้ย มันดีอยู่ทุกตัวไหมครับ การถอด เราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกมา เพื่อทำการตรวจเช็คดูครับ ถอดน็อตตัวนี้เลยครับ และถอด จาก automatic มาตรวจดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นจักร automatic นะครับ ตัวซ้ายตัวขวา ตัวขวา จะเป็นตัวซ้ายครับ ตัวขวาเนี่ย รู้สึกว่าแกนจะหักนะครับ ต้องเปลี่ยน ใหม่นะครับ เราจะสังเกตดูนะครับ ไอ้แกนด้านนี้นะครับมันก็จะหักไปครับ เมื่อมันหักไป การเข้าลานมันก็จะไม่ดีครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ หาตัวใหม่มาสำรองเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็วางตัวจักรแต่ละตัวเข้าไปครับ ใส่ตัวจักรตัวขวาลงมาก่อนครับ แล้วตัวซ้าย แล้วจักรตัวใหญ่ครับ จาก automatic ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดครับ แล้วเป็นจักร automatic ตัวที่2ครับ วางให้ลงตำแหน่งนี้ครับ แล้ววางแผ่นทับตัวนี้ บังคับเอาไว้หนึ่งตัวครับ แล้วขันน็อต การเปลี่ยนตัวจักร automatic นะครับ ตัวจักรจะมีอยู่4ตัวครับ 4ตัวตัวนี้นะครับ4ตัวนี้ เอาตัวแรกก่อนครับตัวแรกที่อยู่ล่างสุดนะครับ เอาทางด้านสั้นลงนะครับ เอาด้านสั้นลง และตัวที่สองครับ เอาด้านสั้นลงเช่นเดียวกันครับ และตัวที่สาม เอาด้านที่ไม่มีตัวจักร เล็กนะครับลงครับ และตัวที่ อันนี้เมื่อกี้ตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้ตัวที่สามครับตัวที่สองครับตัวนี้ ตัวที่สองวางลงไปเอาด้านเฟืองลงครับ เอาด้านยาวลงครับ เอาด้านยาวลง แล้วทับด้วยแผ่น แล้วทับด้วยแผ่นทับตัวจักรครับ แล้วขันน็อต แล้วลูดตัว เอามือลูดตัวจักรดูนะครับ แล้วหยอดน้ำมันทุกรูครับ เพื่อป้องกันตัวจักร ดึงมา1 เม็ดครับหยอดตามรูของตัวจักรครับ ครับ แล้วก็ด้านนี้ด้านบนครับ ครับ แล้ว วางตัวจักรออโตเมติก ให้ลงตำแหน่งนี้ครับ ทำการไขลานดู และหมุน ตัวจักรออโตเมติกดูนะครับว่า มันเข้าลานไหม เมื่อเข้าลานเรียบร้อยแล้วก็ยึดน็อตไป1ตัวครับ หมุนซ้ายหมุนขวาดูครับ และประกอบเข็ม วินาทีเข้าไปครับ แล้วทำการถอดเม็ดมะยมออกครับ ถอด แล้วทำการ กดถอดเม็ดมะยมออกนี้ครับ ครับกดเบาๆแล้วดึงเม็ดมะยมออกครับ แล้วประกอบ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับทุกท่าน พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ แล้วล็อกฝาหลังให้แน่นครับ